งานของครูนั้น ถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะเป็นการวางรากฐานความรู้ความดีและความสามารถทุกๆด้านแก่ศิษย์ เพื่อช่วยให้สามารถดำรงตนเป็นคนดี มีอาชีพเป็นหลักฐานและเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับการพัฒนาการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสนามชัยเขต ขอนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติ หรือแนวทางการบริหารการศึกษาของสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กิจกรรมจิตอาสาสู่สถานศึกษา เราทำดีด้วยหัวใจ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสนามชัยเขต ตั้งอยู่เลขที่ 99/1 หมู่ที่ 4 ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา มีนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 450 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวทิพวรรณ ชาลีเครือ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอสนามชัยเขต ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสนามชัยเขต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสนามชัยเขต ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 กิจกรรมจิตอาสาสู่สถานศึกษา เราทำดีด้วยหัวใจ โดยใช้กระบวนการ SCK Model เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ชุมชนสังคม และประเทศชาติในลักษณะอาสาสมัคร เพื่อช่วยขัดเกลาจิตใจของผู้เรียนให้มีความเมตตากรุณา มีความเสียสละ และมีจิตสาธารณะ เพื่อช่วยสร้างสรรค์สังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข SCK Model S Self-sacrificing การเสียสละ หมายถึง ผู้เรียนต้องเป็นคนที่พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำกิจกรรม หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น C Cooperation การปฏิบัติแบบร่วมมือ หมายถึง ผู้นำเยาวชนจิตอาสาจะต้องมีเป้าหมายเดียวกัน จะทำอะไรแล้วต้องร่วมมือร่วมใจกัน มีการวางแผนการทำงานร่วมกันเพื่อนำไปสู่เป้าหมาย K Knowledge Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หมายถึงการเสริมสร้างสนับสนุนให้ผู้เรียนได้นำความรู้ และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการไปถ่ายทอด และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคม และส่วนรวมต่อไป ผลสำเร็จของการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 กิจกรรมจิตอาสาสู่สถานศึกษา เราทำดีด้วยหัวใจ ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสนามชัยเขต ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices หรือแนวทางการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติระดับภาคในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาค 8 ประเภท สถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2566 เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2566
การดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2566 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 106,400 บาท กลุ่มเป้าหมายจำนวน 152 คน ผลการดำเนินงาน ดำเนินการจัดทั้งหมด 52 โครงการ 21 หลักสูตร สามารถดำเนินการจัดให้กับกลุ่มเป้าหมายได้เป็นจำนวน 419 คน คิดเป็นร้อยละ 276 โดยร่วมกันดำเนินงานทั้ง 4 สกร.ตำบล ดังนี้ 1 สกร.ตำบลคูยายหมี ดำเนินการจัดวิชาชีพจำนวน 15 โครงการ ได้รับงบประมาณ 29,400 บาท ได้รับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 38 คน สามารถดำเนินการจัดได้ 120 คน 2 สกร.ตำบลลาดกระทิง ดำเนินการจัดวิชาชีพจำนวน 11 โครงการ ได้รับงบประมาณ 24,000 บาท ได้รับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 38 คน สามารถดำเนินการจัดได้ 89 คน 3 สกร.ตำบลทุ่งพระยา ดำเนินการจัดวิชาชีพจำนวน 14 โครงการ ได้รับงบประมาณ 29,000 บาท ได้รับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 38 คน สามารถดำเนินการจัดได้ 97 คน 4 สกร.ตำบลท่ากระดาน ดำเนินการจัดวิชาชีพจำนวน 12 โครงการ ได้รับงบประมาณ 24,000 บาท ได้รับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 38 คน สามารถดำเนินการจัดได้ 113 คน 2 การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 39,600 บาท กลุ่มเป้าหมายจำนวน 44 คน ผลการดำเนินงานสามารถจัดได้ทั้งสิ้น 4 โครงการ 3 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการเพาะพันธุ์ไม้ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นหวาย และหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นหวายใหญ่ สามารถดำเนินการจัดให้กับกลุ่มเป้าหมายได้เป็นจำนวน 45 คน คิดเป็นร้อยละ 102 3 การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 9,000 บาท ได้รับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 10 คน ผลการดำเนินงานสามารถจัดได้ทั้งสิ้น 1 โครงการ จำนวน 1 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเชือกกล้วย สามารถดำเนินการจัดให้กับกลุ่มเป้าหมายได้เป็นจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 110 ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice จากการดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสนามชัยเขต ในรูปแบบการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบ 1 อำเภอ 1 อาชีพหลักสูตร การสานกระเป๋าจากเชือกกล้วยให้กับกลุ่มเป้าหมาย ประชาชนในตำบลคูยายหมี มีการนำทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นมาประยุกต์สร้างสรรค์เป็นชิ้นงานสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่า ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนและประชาชนในพื้นที่ โดยนางสาวสุติมา ศรีวิหก ได้นำความรู้ที่ได้รับจากโครงการมาประกอบอาชีพเสริม สานกระเป๋าจากเชือกกล้วยขายผ่านช่องทางออนไลน์ และรูปแบบอื่นๆ สามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และนอกจากนี้ยังสามารถเผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ได้อีกด้วย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมสรุปผลการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสนามชัยเขต ขอบคุณค่ะ